อ้าวอะไร ปุ๊บปุ๊บปุ๊บงัดขึ้นสวยงาม ปั๊มต่อ แล้วพุ่งไปตีตีตี อึสอึสอึส ปาด สวัสดีครับผม บี โก เอ เค บัวเล็กบัวใหญ่ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sorcery กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้พี่ไม่มีคลิปจะลงพี่ก็เลยมาทำเรื่องของ CullingGame นะโดยที่พี่จะไปไล่ล่าพวกผู้ใช้ไสยเวททั้งหมดนะถ้าเป็นไปได้ ซึ่ง ถามว่า CullingGame นี่คืออะไรก็คือเกมโหมดที่เอาไว้ปลด Max Level เรานะก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นได้ถึงเลเวลเก้าสิบเก้านะถ้าเกิดไม่ชนะ CullingGame แต่ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเราก็จะเลเวลสูงสุดไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะซึ่งเราสามารถเล่นเกมนี้ได้แค่ครั้งเดียวนะถ้าเกิดชนะแต่ว่าถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็กลับมาเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง กฎของ CullingGame เนี่ยก็คือ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีเวลาให้เราทั้งหมดสี่สิบนาทีเมื่อเวลาครบเนี่ย ประตูก็จะเปิดออกแล้วเราก็ออกทางประตูแล้วก็นั่นก็ถือว่าเราชนะ CullingGame แล้วแต่ว่าการจะออกประตูได้นั้นเราจะต้องมีหนึ่งคิวนะก็คือเราต้องฆ่าหนึ่งคนนั่นเอง แต่ ถ้าเกิดใครอยากออกเร็วกว่านั้นก็คือเราสามารถ ฆ่าคนเพื่อลดเวลาได้นะซึ่งหนึ่งคิวเท่ากับสิบนาทีเมื่อก่อนมันเท่ากับห้านาทีตอนนี้เขาบัฟมาก็ก็ออกเร็วพอสมควรนะครับ แล้วก็ คือถ้าเกิดใครอยากจะแบบชนะนะชนะแบบง่ายๆหน่อยก็คือ พาเพื่อนไป <laughs> แก๊งแม่งเลยเพราะพี่เจอใน CullingGame ตอนลงโซโล่เนี่ยบ่อยมากเลยนะแม่งแบบลงกันสองสามคนอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ level skill นะครับ คือ level skill เนี่ย มันจะทำให้แบบว่าเราชนะง่ายมากนะถ้าเกิด level skill level ห้าเนี่ยแม่งโคตรแรงอ่ะ แล้วก็ อย่างที่สามนะที่พี่ไปเจอมา คือเรื่องของ การกางอาณาเขตไอ้เหี้ยกูไม่นึกว่ามันจะกางอาณาเขตได้แม่งทำได้ตั้งแต่เวล เวลหกสิบป่ะ แม่งแบบพี่เจอกางอาณาเขตไปพี่เหวอเลยอ่ะ พี่ไม่คิดว่ามันยังแปลงกวาง แปลงเหี้ยอะไร <laughs> กางได้เหมือนกันนะบอกเลยเฮ้ย โอ้ยอันตรายนะพี่บอกตรงๆนะครับ แต่จริงๆคือเราแค่อัพเลเวล skill อย่างเดียวก็แล้วก็ใช้ทักษะนิดหน่อย จริงๆก็เก็บคิวหนึ่งคิวก็น่าจะสบายๆนะครับแล้วก็ ไปหลบมุม เอ เอฟ เค นะครับ เดี๋ยวไปไล่ฆ่าคนอื่นเหมือนพี่ก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่าครับ เฮียตื่นมา ได้เวลาล่า อันนี้นะกูไม่มีออกสวรรค์ไทยมันพุ่งโดนกู มันอ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเกิดหลังกูเลย อย่างนี้ก็โดนฮึส ฮึสฮึสฮึส ฮึส จิ้ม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  อึส ฮึบฮึบงัดขึ้น อึสอึสอึส อึส อึสอึส อึสถอยมาเฮ้ยหมุน อึสวัดตาม โดดไป เตะไอ้เหี้ยไม่โดน อึสอึส โดดตี ฮึส ฮึส เอ้า ไอ้เหี้ยอู้ เฮ้ยทำไรอะน้อง ฮึส ฮึสฮึส ทิมทิมทิม แพรรี่งัดขึ้นไอ้เหี้ยไม่โดน ฮึ เตะ ขอเตะขึ้นได้พอ โอ้ ตี ทีไป โอ้แม่ง โดดไป เฮ้ย จิ้ม ตี ตี โดดไปฮุส อืม เฮ้ย ปากกาช ฟูจิกุโร่เจอโทจิตัว ตัวจริงไปเลย อืมเก็บภาพไว้เป็นหลักฐาน มาละโอ้โห เฮียกลับมาอีกครั้งกับการร่า เฮ้ยตรงนั้นเกิดสองคนเหรอ เดราแจม เดี๋ยวมึงแก๊งเหรอเฮ้ย พวกเฮียนี่แก๊งนะ โอ้ แม่งนัว อุส อุสอุสทิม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  เป็นไงแล้วคัสตอมไป แดชหมุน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  เตะ ฮึส ปืส ฮึส พุ่ง เฮียโกโจ อืม ไม่โดนนะไม่โดนนะระวังตาย ฮึส ไอ้เหี้ยท่าแม่งเอ็นแหลกโคตรนานทั้งสองอันเลยฮึส ไพลี่ มาเตะเตะเตะดุร ฮึสอย่านะโกโจ อึส ทิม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  ไอ้เหี้ยไม่โดน ฮึสโดนลบอ่ะปึ้งสวยงาม เฮ้ยออกมานี่ไง ก็หมุนหมุนหมุน ติชติช ทิมทิม ฮึส โอ้แพรรี่ไม่ได้ไอ้เหี้ย อึสอึสอึส งัดขึ้น ทัชชิ่งซ้อมอึสแพรรี่สวย มาดิไอ้เหี้ย อึส แพรรี่สวย อึส อึส คุยแล้วกูโจมโดนโทจิละไอ้เหี้ย โอ้ มาดิมาดิ หมุนงัดขึ้น ไอ้เหี้ยกดผิด skill เตะ <laughs> เฮ้ยแพ้เหมือนในเรื่องหมุนปลุกพลังรวม ฟ้าแดงกลายเป็นม่วงนะน้องนะก่อนที่จะชนะพี่ นี่เหลือกี่คนแล้วไอ้เหี้ยมันหายไปไหนกันหมดวะตอนแรกมันแก๊งกันแบบโอ้ย บึ้มบั่มอ่ะ อย่าบอกนะตายกันหมดละเหี้ยกูจบช้าขนาดนั้นเลย ไปดิ นี่ไงโอ้ยแพรรี่ แบ็คแฟดว่ะไอ้ หมุนหมุนหมุน อือ ฮึส อืออือ โอ้ โหเหี้ยหมัดแม่งแรง เหี้ยสุคุนะก่อนไหมหึ เดีย แพรรี่ ฮึส เอ้ยลืมใช้ท่าเธอจิอือ หมุน นี่ ทิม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  อ๋อชิ อึสอึส เฮ้ย นี่ไง ตุร ตายแล้วหนึ่ง อือ อือ อึส อึสอึสไอ้เหี้ยทำไมกูตีมันไม่โดนวะไม่เข้าใจวะ ไอ้เหี้ย ใครรีบไป งัดขึ้น สวยงาม เนี่ยปัด โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกนะแก๊ง เอ้ามึงแก๊งเหรอ ไอ้เหี้ยโอ้ยสามสามตัวเลย มึงแก๊งสามตัวเลย ตัวแล้วมึงหายไปไหน มาดิ ฮึส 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 นี่ไง อึส อึส มาดิ กูต่อให้กูต่อให้พวกมึงแก๊งกันกูสามตัวเลย อึส โทษ เฮ้ยเฮีย โอ้ยจะบอกนะ สามตัวหรือเปล่า โอ้ ไอ้เฮียกูว่าใช่วะ แม่งชัวร์ โอ้ยสัตว์เลยจังมา หวยละ ลูกพ่อมึงไอ้เหี้ยไปดิรอคุยเลยน้อง โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงไอ้เหี้ย เออ เอ้าไอ้เหี้ยเกิดเกิดมากูก็ซัดเลย ดึงดึงดึงงัด แล้วซ้อม กูโต หมุน โอ้ยเจ็ดสิบห้า แปดปาดไปแปดอะไร ซ้อม อึสอึสอึส อึส ไอ้เหี้ยวัยรุ่นวัยรุ่นแก๊งหรือเปล่าเนี่ย อึส ไปเลยเฮ้ย เฮ้ย ตาย ฮึส มัน อึส ซ้อมไประวับไปงัด อึสอึส ปาด หมุน ฮึสฮึสฮึสงัดต่อซ้อม อืม มาดิไอ้สัส กูเก็บโปโจสองตัว เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไร หมุนไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บงัดขึ้นสวยงาม ซ้อมต่อ แล้วพุ่งไปตีตีตี อึสอึสอึส ปาด หมุน เฮ้ย ลาก่อนคำสาปตัวน้อย มาเร็วเข้า สุรอนจะไปไหนจ๊ะ อย่าบอกนะแม่งมีเพื่อน มาสองหนึ่งไม่ไหวนะหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย ถ้าเกิดไม่โดนในนั้นนะ นี่ไง เป็นเน้นเนาะ ฮึบ บาดก่อนเลย หมุนหมุน เฮียสตอม แล้วก็ หมุนโอ้ย อึสอึสอึสจิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ย โอ้ยแพรรี่ไม่โดน อึสอึส แล้วก็ ฟอสเบตอึส อือ หืม อึสถอยก่อน อึสอึสอึสหมุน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  อึสแพรรี่ไปสวย หมุนอึส อึสอึสหมุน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  นี่ไง แล้วซ้อม โดด ไม่โดน <laughs> เออ วิธีได้ก่อน เก็บรูปภาพไว้เป็นที่ระลึกไม่ใช่ครับพี่เก็บไว้ ทำปกเฉยๆ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะแวบๆนั่นไงอยู่นั่นไง มันเยอะซะด้วยนะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง stealth ไม่ได้ เฮ้ย โกโจ อย่าบอกนะเป็น มึงแก๊งก็ได้นะไว้สองตัวเข้ามาไอ้เหี้ย อ๋อ อะไรนี่น้อง วิ่งอย่างเดียวน้องไม่ไหวนะ แม่งซ้อมไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ย มาดิ อึสอึส หมุนหมุนหมุน จิ้มจิ้มจิ้ม ปาดต่อ โบสุดมัน ไปดิ ไปดิ ฮึส อึส อือ หมุนหมุนหมุน นี่ไง ตุร หมุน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  สอง จิ้ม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 ตายไอ้เหี้ย ไอ้น้องลาก่อน เอ้ย มันล่ากันก่อนนะครับ เราค่อยเก็บเหยื่อทีหลัง ไม่ใช่รอ เราเป็นไฮยีน่ารอตะครุบเหยื่อ แล้วก็หมุน วาร์ปไปใช้ท่าสอง ฮึบ แล้วก็ฟาดเบสฟันเข้าที่หลัง ฮึสกระโดดไม่โดนไอ้เหี้ย อึสอึสอึสแล้วก็จิ้ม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  โกสแลช อือ ฮึสงัดขึ้น แล้วก็ซ้ำ งัดขึ้นสวยงามหมุนหมุนหมุนไอ้เหี้ย อือ หมุน ซ้อมไปงัดขึ้นสวยแล้วจิ้ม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  ตามไปฟัดเบสไม่ดู หมุนหมุน ฮึบปาด นี่ แค่ล่าเหยื่อ ไม่มีคำว่าเวทอะไรทั้งนั้นครับ <laughs> ก็ ก็เฮลนะบอย ไอ้เหี้ยโทจิแก ไอ้เหี้ยตกมาตายวะ <laughs> มันสวยนี่เหี้ยเว้ย ก็นี่น่าจะจบคลิปกันแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับส่วนนี้ผมบอมบีเอเคเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ต้องขอตัวไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ